สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา FC มารับชมแนวทางนะคะ หุ้นจีน VIP นะคะ ทุกคนเช้าบ่ายนะคะ วันที่ 22 มิถุนายน 2568 นะคะ ทุกคนคะวันอาทิตย์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 21 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 21 ใจให้เด่นอยู่ที่ 3 และ 2 เด่นรอบบ่าย 6 และ 5 รอบเช้ามา 9 1 3 5 3 ทุกคน 3 มา 2 เด้ง เข้าคู่ 3 5 5 3 คู่ตัวเด่น แล้วก็คู่ 3 1 1 3 คู่ตัวไม่เด่นนะคะ รอบบ่ายให้ 6 และ 5 มา 7 8 3 4 6 นะคะ ทุกคน เข้าเด่น 6 เข้าคู่ 6 4 4 6 เลขเด่นประจำวันรอบเช้ากับรอบบ่ายหลุดหมดเลย 7 กับ 2 วันที่ 21 เนาะทุกคน เอาถ้าอยากตามต่อตามต่อก็ถือว่าทุกคนน่าจะได้กันอยู่นะคะ ทุกคนสำหรับรอบเช้า 13 กับ 53 เนาะค่ะ ทุกคนบ่ได้คู่หนึ่งก็คงสิได้คู่หนึ่งเนาะค่ะ ไปต่อนะคะ วันที่ 22 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้ รอบเช้าได้0ใน9 มาดูความน่าจะเป็น 07 70 06 60 01 10 03 30 05 50 04 40 90 09 97 79 96 69 91 19 93 39 95 59 เด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกคนขาอยู่ที่ 7 และ 6 7 นะคะ 70 07 79 97 71 17 78 87 74 47 73 37 67 76 60 06 69 96 68 86 64 46 6116 ทุกคนจะจับคู่หลุด อย่าลืม 66 ทุกคนเป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเกือบไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะ 0976 ค่ะทุกคน 0770 0660 9009 9779 9669 7 กับ 6 7007 7997 6776 6006 6996 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ FC ชอบนะคะ ทุกท่านขาทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน แล้วเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมนะคะ เหลือรอบละ4คู่วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่1กับ6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11เลข1กับเลข6นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน เด่นรอบเช้า0และ9เด่นประจำวัน1และ6เป็น0110 0660 ติดคู่ตัวเด่น0660นะคะ9ค่ะ9119 9669ติดคู่ตัวเด่น9669 7กับ6และ1กับ6เป็น7117 7667ติดคู่ตัวเด่น7667 6ค่ะ6116 616 6116 66ขอโทษขอไปนะคะ ติดเลขเด่นประจำวัน6116นะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนชอบก็ค่อยตามต่อเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้องบ่มักบ่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านได้นะคะ ทุกคนสถิติก็มีเข้ามีหลุดนะคะ หุ้นหวยที่ใจวางไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันขอให้ FC ทุกๆคนมีสติในการรับชม ก่อนตัดสินใจคิดดีๆแล้วก็อย่าตามเยอะนะคะ ทุกคนเวลาหลุดมามันเสียดายนะคะ ทุกคนใจเล่นไม่เป็นใจเป็นแค่ผู้ให้แนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน VIP วันที่ 22 มิถุนายน 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะสุขๆมันๆสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ